เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย KEEWAY VERSIRIA หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆ น่ารักชุดสีใสๆเลยนะ ชุดสีนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานสีขาวนวลสวยๆ แบบนี้ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมนะอ่าล้อนะครับผมทำสีมาให้ใหม่เท่ๆเลย ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลย และที่สำคัญนะ เจ้าคันนี้เลขไมล์แค่หลักพันโลอีกแล้วนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะ ระบบไฟติดครบนะ ร้านเราตรวจเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่า เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง สองพันสองร้อย โลเท่านั้นนะครับผมนะอ่าตรงนี้นะฮะมีสีพองขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับอ่าบิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ สวยงามเลย เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย